หัวหน้างานแบบนี้ครับลูกน้องลาออกยกแผงแน่นอนนะผมตอบจากประสบการณ์ที่ผมเจอแล้วกันนะครับหัวหน้างานที่ลูกน้องหรือพนักงานส่วนใหญ่ไม่ชอบเนี่ยแล้วอยู่ด้วยไม่ได้เนี่ยหนึ่งเลยนะหัวหน้าขี้บ่นหัวหน้าจุกจิกบ่นไปทั่วบางทีก็ปนเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรนะครับจุกจิกจนมันเหมือนถึงขั้นจับผิดกันตลอดเวลาสองก็คือลำเอียงครับก็มีลูกรักลูกเลี้ยงไงไอ้ลูกรักก็มอบหมายงานน้อยหน่อยไอ้ลูกเลี้ยงก็มอบหมายงานเยอะหน่อยสามคือหัวหน้าที่ไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่มีความสามารถในการทำงานยกตัวอย่างเช่นในฝ่ายงานของตัวเองเนี่ยมันเกิดความเสียหายมันเกิดความผิดพลาดหัวหน้านี่โบยลูกน้องเลยก็คือโบยให้ลูกน้องเนี่ยไปรับผิดแทนตัวเองเอาความเสียหายยัดให้ลูกน้องไปเลยแล้วก็บอกว่าก็สั่งไปแล้วไงก็บอกไปแล้วไงทำไมไม่ทำนู่นนี่นั่นอีกอันหนึ่งก็คือหัวหน้าที่มีความสามารถในการทำงานความสามารถในการทำงานก็คือคุณทำงานในฐานะหัวหน้างานในฝ่ายงานของคุณได้ไหมเพราะถ้าเกิดคุณมีความสามารถในการทำงานนะครับคุณจะสามารถบอกวิธีการแนวทางการแก้ปัญหาการสร้างผลงานให้กับหน่วยงานหรือลูกน้องคุณได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่อยากให้ลูกน้องในฝ่ายงานของคุณลาออกบ่อยตัวคุณนะครับก็จะต้องมีคุณสมบัติหนึ่งเลยคุณต้องเป็นมืออาชีพสองคุณต้องมีความสามารถในการทำงานสามคุณจะต้องมีมาตรฐานในการทำงานร่วมกับลูกน้องไม่สองมาตรฐานไม่มีลูกรักลูกเลี้ยงและสุดท้ายนะครับคุณจะต้องหยุดพฤติกรรมจุกจิกขี้บ่นแล้วก็เป็นหัวหน้างานแบบมืออาชีพถ้าสามารถบริหารจัดการตัวเองแบบนี้ได้นะครับคุณจะเป็นหัวหน้างานที่ลูกน้องคุณจะทำงานกับคุณได้ครับ